เสียงนกหวีดเริ่มต้นดังขึ้นท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง สนามแข่งขันแห่งนี้ในเมืองโซลประเทศเกาหลีใต้ถูกจับตามองจากทั้งเอเชียเมื่อทีมวอลเลย์บอลหญิงรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีของไทยต้องโคจรมาพบกับอุซเบกิสถาน คู่แข่งที่มีพลังและรูปร่างสูงใหญ่กว่า แต่สิ่งที่แฟนๆรู้ดีคือความเร็วความแม่นและหัวใจของนักสู้แบบไทยๆคือจุดแข็งที่ทีมชุดนี้ภาคภูมิใจ เสียงเชียร์ไทยแลนด์สู้ๆดังก้องทั่วสนามขณะที่นักกีฬาสาวน้อยของไทยยืนเรียงแถวเพื่อรับการแนะนำทีม เสียงปรบมือกึกก้องขึ้นทันทีเมื่อชื่อ ทีมชาติไทย ถูกประกาศผ่านลำโพงและในแววตาของเด็กๆทุกคนมีแต่ความมั่นใจว่าพวกเธอพร้อมจะสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้ง เกมเซตแรกเริ่มต้นด้วยแรงกดดันที่สูงมาก อุซเบกิสถานเปิดเกมบุกด้วยลูกเสิร์ฟหนักและการบล็อกที่แน่นแต่สาวไทยตอบสนองได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยเกมรับอันเหนียวแน่นจากลิเบโร่ตัวเก่งที่พุ่งรับทุกลูกอย่างไม่กลัวเจ็บ ทุกการเซตบอลจากตัวเซตของไทยมีความแม่นยำระดับสูง แม้จะต้องรับมือกับลูกสปไอก้าแรงๆจากคู่แข่งที่สูงกว่าแต่เด็กสาวไทยกลับใช้ความไวและการเคลื่อนไหวที่เป็นระบบในการสวนกลับ ทุกครั้งที่บอลถูกยกขึ้นเหนือหัว ตัวตบหัวเสาอย่าง น้ำหวาน ชื่อเล่นของตัวตบดาวรุ่งวัย สิบห้า ปี จะพุ่งขึ้นพร้อมแรงระเบิดที่เกินวัยส่งลูกบอลลงพื้นแดนอุซเบกิสถานอย่างแม่นยำ สกอร์แรกของไทยมาพร้อมเสียงเฮก้องสนาม ตลอดครึ่งเซตแรกทั้งสองทีมแลกคะแนนกันอย่างสูสี อุซเบกิสถานพยายามใช้ความสูงในการบล็อกและการตบเร็ว แต่ไทยใช้เกมโต้กลับที่ว่องไวการเคลื่อนตำแหน่งของผู้เล่นเป็นจุดเด่นที่ทำให้แฟนบอลตะลึง ทุกคนทำหน้าที่อย่างสอดคล้องราวกับเครื่องจักรที่ถูกตั้งโปรแกรมอย่างดีการประสานงานระหว่างตัวเซตกับตัวตบด้านหลังเป็นจุดพลิกเกมสำคัญ เซตแรกจบลงด้วยชัยชนะของไทย ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสอง โดยสาวไทยสามารถควบคุมจังหวะท้ายเกมได้อย่างสมบูรณ์ ช่วงพักระหว่างเซตเต็มไปด้วยความอบอุ่นจากโค้ชและทีมงานที่ให้คำแนะนำแบบใจเย็น เสียงโค้ชพูดว่าเล่นในเกมของเราอย่าเร่งอย่ากลัว ดังชัดในกล้องถ่ายทอดสดเด็กๆทุกคนพยักหน้าอย่างมั่นใจก่อนจะลุกขึ้นมาเรียงแถวใหม่พร้อมเสียงเชียร์ Thailand Fighting จากแฟนๆที่อยู่บนอัฒจันทร์ เซตที่สองเริ่มต้นด้วยความตื่นเต้นยิ่งกว่าเดิม อุซเบกิสถานเปลี่ยนแท็กติกมาเล่นบอลเร็วและเสิร์ฟบีบเส้นหลัง ทำให้เกมรับของไทยต้องปรับตัวในช่วงต้น แต่ทีมไทยไม่เสียขวัญลิเบโร่ยังคงอ่านทางบอลได้แม่น ตัวเซตใช้จังหวะหลอกคู่แข่งหลายครั้ง และเมื่อได้โอกาสก็เปิดทางให้หัวเสาคู่ใจขึ้นตบเต็มแรงเสียงลูกบอลกระแทกพื้นสะเทือนทั่วสนาม ไทยพลิกขึ้นนำ สิบสองถึงสิบ และไม่หันกลับมามองอีกเลย สิ่งที่แฟนบอลทั่วเอเชียชื่นชมในทีมชุดนี้คือ ความกล้าและความนิ่ง แม้จะอายุเพียง สิบสี่ถึงสิบหก ปีแต่การเคลื่อนไหวการสื่อสารและการเล่นร่วมกันมีความเป็นมืออาชีพสูงมาก สายตาที่จ้องลูกบอลไม่เคยสั่นไหว ทุกการส่งเสียงของเพื่อนร่วมทีมคือพลังใจที่ช่วยกันประคองไม่ให้ใครหลุดจังหวะ การสื่อสารอย่างต่อเนื่องทำให้เซตสองกลายเป็นของไทยอย่างหมดจด ปิดจบด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าถึงสิบแปด และเสียงเฮที่ดังลั่นทั่วโซเชียล ขณะกล้องจับไปยังม้านั่งทีมไทยจะเห็นโค้ชยิ้มพร้อมน้ำตาแห่งความภูมิใจ เด็กๆโผล่เข้ากอดกันเป็นวงกลมบางคนยกมือไหว้ฟ้าบางคนชี้นิ้วขึ้นฟ้าราวกับขอบคุณโชคชะตา แต่เกมยังไม่จบพวกเธอยังต้องการชัยชนะ สามถึงศูนย์ เพื่อยืนยันความเหนือชั้นเซตสุดท้ายเริ่มต้นด้วยความกดดันของฝั่งอุซเบกิสถานที่พยายามเอาคืนอย่างสุดกำลัง แต่สิ่งที่เห็นคือพลังของทีมไทยที่ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ในเซตที่สามทั้งสองฝ่ายผลัดกันนำและตามเสียงเชียร์ในสนามเริ่มดังขึ้นทุกครั้งที่ไทยทำแต้มได้ ผู้บรรยายถึงกับพูดว่าเด็กไทยเล่นได้เหมือนทีมชุดใหญ่เลย การเคลื่อนไหวของตัวตบด้านข้างที่ใช้ลูกหยอดสลับกับตบหนักทำให้บล็อกของอุซเบกิสถานพังเป็นช่วงๆตัวเซตของไทยโชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะจังหวะเซตหลังที่คาดไม่ถึงทำให้คะแนนขยับเป็น ยี่สิบถึงสิบเจ็ด ก่อนจะปิดเซตสุดท้ายด้วย ยี่สิบห้าถึงสิบเก้า ทันทีที่ลูกสุดท้ายตกพื้นเสียงนกหวีดจบเกมดังขึ้นพร้อมเสียงเฮจากแฟนๆและทีมงานทีมชาติไทยคว้าชัยชนะเหนืออุซเบกิสถาน สามถึงศูนย์ เซตครึ่งนำเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มและเข้าสู่รอบรองชนะเลิศอย่างภาคภูมิ เด็กสาวทุกคนโผล่เข้ากอดกันอีกครั้ง ครูฝึกก้าวเข้ามากอดทุกคนนาทีละคนด้วยน้ำตาแห่งความปลื้มใจ มันไม่ใช่แค่ชัยชนะในเกมแต่เป็นชัยชนะของหัวใจ หลังจบเกมผู้สื่อข่าวจากหลายประเทศเข้ามาสัมภาษณ์ โค้ชทีมไทยพูดด้วยรอยยิ้มว่าเรามาที่นี่ไม่ใช่แค่เพื่อแข่ง แต่เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าประเทศไทยสามารถสร้างนักกีฬาคุณภาพได้ตั้งแต่เยาว์วัยคำพูดนั้นถูกแชร์ไปทั่วโซเชียลอย่างรวดเร็ว ผู้คนจำนวนมากแสดงความชื่นชมเด็กๆกลายเป็นฮีโร่ในสายตาแฟนวอลเลย์บอลทั่วเอเชีย ค่ำคืนนั้นคลิป ไฮไลท์ไทย vs อุซเบ ถูกอัปโหลดลง YouTube และกลายเป็นไวรัลในเวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงยอดวิวทะลุล้านครั้งแฟนๆ พากันคอมเมนต์ชื่นชมว่า เด็กไทยเล่นดีมาก อนาคตทีมชาติอยู่ในมือพวกเธอ หัวใจสู้ไม่แพ้ใครในโลก และนี่คือพลังใหม่ของเอเชีย มีการแชร์ต่อไปทั่ว TikTok Facebook Instagram พร้อมข้อความเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวอลเลย์บอลไทย U สิบหก เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทีมชาติไทยสู้สู้ ความสำเร็จในแมตช์นี้ไม่เพียงสร้างชื่อเสียงให้กับทีม แต่ยังจุดประกายให้วงการวอลเลย์บอลเยาวชนไทยกลับมาคึกคักอีกครั้ง โรงเรียนและสโมสรกีฬาเริ่มพูดถึงการสร้างฐานเยาวชนให้เข้มแข็งขึ้น เด็กๆหลายคนที่ดูแมตช์นี้ทางโทรทัศน์บอกกับพ่อแม่ว่า หนูอยากเป็นนักวอลเลย์บอลทีมชาติ เสียงเหล่านั้นคือพลังใหม่ของประเทศ ในอีกมุมหนึ่งทีมอุซเบกิสถานเองก็แสดงสปิริตที่ยอดเยี่ยม พวกเขาเดินมาจับมือทีมไทยพร้อมรอยยิ้ม และกล่าวชื่นชมว่าทีมคุณสุดยอดจริงๆ ภาพนั้นถูกแชร์ในโลกออนไลน์และกลายเป็นภาพประทับใจ เพราะสะท้อนความสวยงามของกีฬาที่ไม่ได้มีแค่ชัยชนะหรือความพ่ายแพ้ แต่คือมิตรภาพและความเคารพซึ่งกันและกัน หลังจากกลับถึงโรงแรมทีมไทยได้รับข้อความแสดงความยินดีจากสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย รวมถึงนักตบทีมชาติรุ่นพี่อย่าง ปลื้มจิต และออนโอมา ที่โพสต์ให้กำลังใจผ่านโซเชียล น้องๆเล่นดีมากสู้ด้วยหัวใจภูมิใจแทนคนไทยทั้งประเทศ คำพูดนั้นกลายเป็นเชื้อเพลิงทางใจให้เด็กๆยิ่งฝึกหนักขึ้นเพื่อเตรียมรอบต่อไป ชัยชนะครั้งนี้ไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางใหม่ของทีมไทย U สิบหก ที่กำลังจะกลายเป็นรากฐานสำคัญของทีมชาติในอนาคต ความเชื่อมั่นความสามัคคีและพลังใจที่พวกเธอแสดงออกมาคือสิ่งที่ทำให้แฟนๆรู้ว่าวอลเลย์บอลไทยไม่ได้มีดีแค่รุ่นพี่ในเวทีโลก แต่รุ่นเยาวชนก็พร้อมจะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักในไม่ช้า